เห็นบ่อยมากเลยไอ้เกมเนี้ย สภาพมันเหมือนขี้ธานอสมาก โอ้โห นี่ถ้าตัวมันอ้วนขึ้นกูสามารถลอยได้ โอ้ อันนี้คืออะไร โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะกูตกแล้ว เอาใหม่นะคะเลยรอบนี้ โอเค กูต้องลอยขึ้น ติด อ๋อ ต้องผลักสะพานอันนี้ โอ้ชึบผลักไปเลย ตอนนี้กูสามารถไปฝั่งนู้นได้แล้ว มีสะพานแล้ว ต้องเก็บเหรียญด้วยใช่ไหม โอ้ เอ้ย ติด โอ้ ชิบหายกูต้องทำตัวให้ผอมก่อนสิ ตรงนี้ อ้อยเจ็บ โอ้ จะไปยังไง โอ้โห <laughs> ตัวกูแบนเลย โอ้โห โดนตี โอ้ พอแล้ว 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 เจ็บ เอ้า ตรงนี้กูไปไงวะเนี่ย จะต้องทำตัวให้อ้วนใช่ไหม โอ้ ไปแล้ว สภาพฉันตอนนี้เหมือนขี้ธานอสแล้วก็เหมือนปลาปลากระเป้าเลย โอเค ตรงนี้กูสามารถไต่ไปได้ใช่ไหมฮึบ โอเค ลงไปข้างล่าง ลงไปแล้วจ้า วาย คืออะไรวะเนี่ย มันคือคอหอยของธานอสใช่ไหม โอ้ ฟึบ สไลเดอร์ไปเลยครับผม กูจะอ้วกแล้ว โอ้ได้แล้ว เรียบร้อย แหม เสาไฟฟ้าเยอะเหมือนประเทศไทยเลยชิบหาย ตรงนี้อะไรนะ ให้กูลงไปใช่ไหมนะ โอเค กูลงไปแล้ว โอ้ แหม ไหลเด้งจริงๆ โอ้ ตรงนี้มีช่องแคบมะระกาอยู่ โอ้ย กูไม่ชอบช่องแคบเลย โอเค ตรงนี้จะต้องค่อยๆไต่ไปนะคะ โว้ว เป็นเลื้อยเป็นไส้เดือนเลยกู เราสามารถโผล่มาที่เมืองอะไรก็ไม่รู้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว น้ำ เออ อะ โห ตายเลยเหรอ ไม่ขึ้น โอ้ <laughs> กูไม่ลงไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห ภารกิจกูเยอะจังวะ การที่เกิดมาเป็นขี้ธานอสนี่มันลำบากขนาดนี้เลยหรือวะเนี่ย ภารกิจกูเยอะมาก ในเวลาที่ไต่ขึ้นไปอีกแล้ว ฮึบ ระวังกู <laughs> กูต้องระวังอย่าให้โดนไอ้หนามนี่ เพราะไม่งั้นกูตายเลย ช่างแม่งมัน 2 เหรียญแค่เนี้ย กูไม่เก็บดีกว่า โอ้โห เดี๋ยว <laughs> กูงงกับอันนี้มาก คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ เราสามารถไต่ลงไปได้นะครับ โอเค ลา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  อ้าว กูเก็บเหรียญไม่โดน มันหลายรอบแล้วนะที่พี่เก็บเหรียญแล้วพี่ก็ตายแบบ โอ้โห ตายแบบอนาถอะ เพราะฉะนั้นกูจะไม่ขยันเก็บเหรียญเด็ดขาด เก็บได้ก็ได้ เก็บไม่ได้ก็ช่างแม่งมัน โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ไม่รอด โอเค ตรงนี้คงจะต้องใช้แรงแบบมหาศาล โอเค ฟึบ เดี๋ยว เดี๋ยว กูรีบเกินไป กูรีบเกินไปหรือเปล่า โอเค ชึบ มาเลยครับผม โอ้โห แล้วกูจะรอดไหมชาตินี้ ฟึบไปเลย ไม่ต้องหยุดได้ไหม ไม่ต้องหยุดได้ไหม ไม่ได้ ไม่หยุดกูก็ไม่หยุด อึบ ชึบ โอ้ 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 เดี๋ยว <laughs> มันต้องใช้จังหวะในการขึ้นไป โอเค โอเค มา กูรอดแล้ว สุดยอด แวะแดกส้มตรงนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย กูรู้สึกเหนื่อยและคอแห้งมาก ร่างกายต้องการวิตามินซีอย่างด่วน เออ มันคืออะไรน่ะ มันคืออะไรน่ะ ลงไม่ได้ มันติด ไปเลยพี่น้อง โอ้โห ขึ้นไหม อ๋อ นี่ไง ฟึบ โอเค เกิดการเรียนรู้ อ่ะ นี่กูผ่านแล้วเหรอ โอ้โห แล้วคือดาวไม่ให้ ตอนนี้เราก็อยู่กันด่านที่ 2 นะคะ โอ้โห ซึ่งทำให้กูงงเข้าไปอีก อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ตรงนี้มันคือลูกอะไร ขอมาสำรวจหน่อย หรือว่าเราจะต้องเอาลูกอันนี้ลงไปหรือเปล่า ช่วยไปทีเถอะ เออ โอเค ลงไปละ ตรงนี้ขอหมุนก่อนแล้วกัน ฮึบขึ้นไปฮึบตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย มันคือลำไส้ธานอสแน่เลยกูว่า โอ้เดี๋ยวโอเคโอเค มันคือสะพานมันคือสะพานฟึบเอ้ยชึบเรียบร้อยโอ้หลอดไฟคือสวยมากเลยนะเนี่ยกูขอกลับบ้านได้ไหมอยากให้ที่บ้านกูมีหลอดไฟแบบนี้มาก ตรงนี้ก็สแลนเดอร์ไปเลย โอเค ขึ้นตรงนี้ก็ได้ชึบแล้วก็ไปตรงนี้ โอ้มันคือด่านที่ทำให้กูมึนหัวอีกแล้วไม่ชอบเลยเฮ้อสวิตช์อะไรเนี่ยเออลองกดดิเออโอเค มันคือประตู ดันฮึบ ด่านที่สองนี่ทำให้กูใช้แรงเยอะมากเลยนะเนี่ยร่างกายต้องการชานม มึงทำให้กูขาดน้ำตาลนะรู้ไหมตรงนี้มีปุ่มอีกแล้วปึ๊บ ไม่ได้อ๋อต้องกดค้าง ขอโทษนะกูใช้ผิดวิธี โอ้ปุ่มอะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยว <laughs> โอเคทำให้ตัวอ้วนนะครับ แล้วเราก็ลงไปได้ใช่ไหม มิสโดนัทไม่อยากจะเชื่อว่าเกมนี้มีโดนัทขายด้วย โอ้เดี๋ยวดูสภาพแล้วน่าจะอันตรายมากเลยกูว่าตัวกูแตกนะถ้ากูโดน มันจะต้องใช้พลังฮึบ เบรกก่อนเบรกก่อน ถ้าไม่เบรกคือตัวกูแตกแน่นอน ตรงนี้แหละเออเซิร์ฟโอเค ตรงนี้น่าจะง่ายอยู่นะมันเหมือนเป็นทรงสไลเดอร์โอเคง่ายหรือเปล่าโอ้ง่ายสุดๆทอนมาอ้าย เบรกก่อนนะสาวทำไม่งั้นตัวมึงแตกแน่นอน โอ้โหยังไม่จบเอ้ยตรงนี้มีชิงช้าสวรรค์อยู่ไม่รู้ว่าชิงช้าสวรรค์หรือชิงช้านรกโอ้เราต้องดันเราต้องดัน feel เหมือนแสงชิงช้าสวรรค์สมัยเด็กๆแล้วกูจะไป <laughs> โอ้โหโอ้ด่านนี้ซับซ้อนชิบหายโอ้ โอเคกูต้องใช้แรงฮึบ มาเรามาใฝ่ชิงช้ากันนะคะ feel ระลึกชาติสมัยเด็กๆที่เราเล่นชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่สิชิงช้านรกโอเคไปเลยพี่น้องโอ้โหผ่านแล้วตรงนี้กูต้องไต่ไปใช่ไหมเนี่ยโอเคฟึบโอ้โหไปเลยจ้าตรงนี้มีเลื่อยเลื่อยนรกโอเคไต่ไต่เอา ตรงนี้ต้องเอาให้ดีโอ้ตัวเล็กโอ้ฟึบโอ้โห กูไม่เดินตรงนู้นกูก็ไม่เดินตรงนี้โอเคซ้ายขวาปุ๊บโอเคทำให้ตัวเราอ้วนนะคะเราจะได้มีเวลาในการแลกหลบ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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ข้างล่างนี่คือ เอ้า แล้วกูจะถอยหลังไปทำไมวะเนี่ยคือพี่จะต้องทำตัวให้อ้วนหรือว่าทำตัวให้ผอมหรือว่าเราจะต้องสไลเดอร์ตรงนี้โอเคโอเคหูหูหูใครมันเอาหน้ามาวางอะไรหนักหนาวะเนี่ยโอ๊ยกูไม่เข้าใจกูจะไปถึงไหมเนี่ยโอเคไปถึง ตรงนี้มันมีอ๋อเราจะต้องทำตรงนี้ให้มันขึ้นข้างบนใช่ไหมแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งโอเคตรงนี้มันมีอะไรอยู่เฟิบกดเฟิบ เหมือนขี้ที่กำลัง <laughs> คือต้องรีบลงใช่ไหมต้องรีบลงใช่ไหมโอเคไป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 เออเรียบร้อย ปึ๊บนี่หดตัวแล้วก็บึ๊บบึ๊บโอเคขึ้นได้ไหม เดี๋ยวส่งตัวให้ดีบึ๊บโอเคโอ้ได้แล้วอ๋อมันจะดีดโอ้โห ขึ้นไปเลยโอ้โห สุดยอดผ่านได้ยังไงเนี่ยพี่น้องโอ้ฟึบกูไม่ผ่านรู้จังหวะแล้วรู้จังหวะแล้วไปเลยพี่น้องเย้วกูเข้ามาแล้วต้องขึ้นข้างบนไหมไม่น่าจะต้องขึ้นหรอกโอ้หลงเหรียญไม่เก็บแล้วบอกเลยตรงนี้มีเหมือนแบบเป็นสไลเดอร์อยู่ไปเลยฮึบโอ้ ฮึบ เดี๋ยวมันพังด้วย ประเด็นคือมันพัง เฮ้ย ขึ้นไหมเนี่ย ถึงไหม ถึงไหม โอเค ถึงแล้วในที่สุด โอ้ ผ่านด่านแล้วรอบนี้ รอบนี้ได้ดาวคุณผู้ชมไม่ธรรมดา